ใครเคยรู้สึกไม่ชอบเรียนเลขไปเลยเพราะเรื่องเศษส่วนบ้าง ไม่เป็นไร วันนี้ผมจะมาอธิบายให้เข้าใจง่ายแบบสุดๆไปเลยเผื่อคุณจะอยากกลับมาเรียนเลขอีกครั้ง มาดูกัน สมมุติว่าผมมีเค้กอยู่ก้อนหนึ่งและระบายพื้นที่ทั้งหมดแบบนี้ เค้กทั้งก้อนก็คือ1ใน1ส่วน หรือ 100% แต่ถ้าผมแบ่งออกครึ่งหนึ่งจนเค้กกลายเป็น2ก้อน ส่วนที่ระบายสีดำก็คือ1ใน2ก้อน หรือ 50% ถ้าผมแบ่งเป็น4ก้อน คราวนี้ส่วนที่ได้กินเหลือแค่1ใน4หรือ 25% <laughs> น้อยลงเลยอะทำไมเศษส่วนกับร้อยละเปอร์เซ็นต์ถึงกลายเป็นเรื่องเดียวกันได้ล่ะ คราวนี้ผมลองแบ่งออกเป็น100ก้อนไปเลย เราจะได้เศษส่วนละเอียดแบบสุดๆ โดยแบ่งให้ผู้ชายกับผู้หญิงอย่างละ50ก้อนแบบนี้ นั่นก็คือได้ฝั่งละ 50% เท่ากัน โดยแต่ละฝั่งก็ยังมีเด็กและผู้ใหญ่ ผมจึงแบ่งออกให้เด็กกับผู้ใหญ่อีกอย่างละครึ่ง มันจึงเหลือ 25% ของแต่ละกลุ่ม สรุปเปอร์เซ็นต์คือการแบ่งทุกอย่างออกเป็น100ส่วนเท่าๆกัน และเศษก็คือสิ่งที่เราสนใจ หรือส่วนที่ผมระบายสีเอาไว้นั่นเอง แล้วข้อนี้ล่ะ เพื่อนๆคิดว่ามันคือเศษส่วนเท่าไหร่และคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ใครตอบได้คอมเมนต์มาเลย